ขอบขอบใจและขอบคุณหลายๆเด้อที่ลูกมาสดซอยลูกหลานขอให้ลุงจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อให้โชคให้มานลุงสา
สาธุสาธุเนาะ
นี่พวกโตไว้ถึงว่า
เลย อ๋อ
รวยรวยเด้อ สาธุวันพัน
เด้อ
เริ่ม หายคนนี้หายคนนี้หายคนนี้ ดีกว่าเขาดีกว่าเขาอยู่ดีไม่แห้งลงนอดเด้อ ไปทางใต้ให้คนช่วยเหลือไปทางเหนือคนช่วยสร้างย่างช่องบักตังมีแต่เงินมีแต่ทองเงินเลย
เด้อบัดเด้อลุงหนวดที่
เด้อ
อธิบายฟังเด้อ เงินผูกคอต่อแขนนี่กะบ่แม่นเงินลุงหนวดเด้อ
เด้อ
เด้อ กะบ่เป็นเงินลุงหนวดดอกเป็นเงินทาง พ่อฮักของลุงหนวด กะ กราบทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาว หรือต่างประเทศทางลุงหนวดกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าเนาะสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยก็คือ ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน ที่เข้ามาติดตามและรับชมให้กำลังใจกับทางหนวดมาโดยตลอดนะและและกะ ที่ไว้วางใจให้ลุงหนวดมาเป็นสะพานบุญตั้งหน้าช่วยเหลือทางครอบครัวน้องเพิ่นเนาะจนว่า เสร็จ อ่าเป็นนาทีเรียบร้อยเนาะแล้วก็ ถือว่า สมสมบูรณ์รูปแบบเนาะงามตามท้องเรื่องพี่น้องเลยเนาะ อ่ะก็เป็นดีกับน้องเพิ่นเด้ออีกรอบพี่น้องเลยเนาะอันใดก็เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นจังได อ่ะบาดนี้เนาะพี่น้อง อ่าตัว มีตู้มีคงสูงคงเสียงข้างในบ่นี่ อืม โอ้คักดีนี่ มีเครื่องเสียงพร้อมนี่โดยโดยสบายดีอ่าสิแล้วเนาะ อืม อืม โอ้ โดยโดยโดยโอ้แม่ครัวหาจะกิน
มาเลย
เอ่อ เนาะ
อ่ะระเบียจะกินน้ำกัน
Ôi
อ่ะได้
เป็นไงแซ่บบ่ แซ่บเนาะอ่า แซ่บบ่แซ่บก็กินแล้วผู้ ผู้หน้าเพิ่นผู้ขึ้นเฮ็ดนู่นเนาะ อ่า ทางนี้ เอาเครื่องเสียง อ๋อ น้องเอ้ย บ่ปานเทพพรชัยบ่เนาะเนาะเสียงบึ้มบึ้มนี่นี่ คักดีนี่ โอ้มี อ๋ออ
Này chú rõ này tận đà rồi bỏ là cái đó đấy tự nó học lên tận đà
โอ้ โอ้ จ้างเครื่องเสียงเลยบ่ฮะ จ้างเครื่องเสียงเลยบ่ ฮะ จ้างบ่
Này
จ้างเครื่องเสียงมาได้บ่โอ้โดยโดยโดยเอาสบายดีเด้อ โดยโดย เออ โดยโดยเดี๋ยว อ่าขออนุญาตจะเผาเดี๋ยวจะเพิ่งเปิดเด้อเดี๋ยวลูกจะบอกเองเด้ออ่าเดี๋ยวลูกอันกำลังทีนั่นก่อนนะ เออ ก็บนมีเหล้ามีเบียร์มีตู้นี่เนาะ เออ มีเหล้ามีเบียร์มีแต่ตู้กระบวนได้ได้เนาะ หัวใจศิลปินนะ น้องไง อ่ะขึ้นมาเบิ่งเทิงก่อนบาทนี่พี่น้องไง อ่าหลังจากที่งานแล้วนะครับ มิตรสมัยจะมีอยู่ผ่านงานวัดคือเงินเลิกดีได้พี่น้องเอ้ยนี่
อืม
นะอ่าสบายดีเด้อตู้เด้อโดยโดยบันชวนบันชวน
บัดชวนบัดชวน
อ่าผมทางนี้ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
สบายดี
โดยโดยอืม เนาะทางนี้
เอ็มเลี้ยง เฮ้ยมอมจึงให้จูได้ จูได้
อืม
ใช่ จะได้เบี้ยมันนะ ตามใจขอบใจ
เฮ้ย
แหละบางแคนไม่เพียงเลี้ยง
อืม
อ้าวตามแม่มากินกูยอม
ทางนี้กัน โดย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 
ออนออน
อืม
มันข้างนี้แหละ
ฮะ
มันข้างนี้
เอ้าเขามาข้างนี้ยังอีก
สวัสดี
ฮะ
กินอิ่ม
โดยโดย ป้า ใส่ชุดงามเลยว่ะ ฮะ อืม เออ งามดีเนี่ย
เลย
ฮะ
อ่ะลูกหลานประทานตัน
เออกะมันเป็นยังเนาะอ่ากะ มาคือเก่า
มากัน
มาอีกรอบ
กลับไม่กลับไม่
อ๋อ
เห็นน้ำรถปีทำไมเราเผาคือเขาแล้ว
เนาะ
ขอบคุณขอบใจและขอบคุณหลายๆเด้อที่ลูกมาสดซอยทุกแรงค่ะลุงจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อความเจ็บอย่าได้ของใครอย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อให้โชคให้มานลุง สา
สาธุสาธุเนาะ
นี่พวกโตไว้ถึงว่า
โดย
สาธุ
สาธุเนาะอ่ะคนอื่นกะ ลูกกะอย่าให้ลูกบาปลูกเวรเด้อแม่เด้อเนาะที่ลูกนั่นเนาะอ่าลูกก็เป็นผู้น้อยกับหมู่เนาะเพิ่นมากราบลูกก็คือจังใดอยู่พี่น้องเออเนาะอ่ะลุงหนวดกับผมมีคำอวยพรอวยไส้กับมีแต่ ให้อยู่ดีมีแห้งเนาะสิได้เฮือนหลังใหม่หลังงาม อ่าจักสิว่าในลุงหนวดกับว่าบ่เป็นแล้วบาดนี้ปลื้มนะ เออเนาะไป นอนรับพันดีเนาะบาทนี้เนาะนอนมื้อแรกอะตัวใดเด็ดๆก็บอกลุงหนวดเลยเด้อ เนาะมื้ออื่นนี่ครับเด็กออกเด้ เอ้าเดี๋ยว ก็มีแต่แสดงความยินดีกับน้องเพิ่นเนาะที่ได้เฮือนหลังใหม่หลังงามพี่น้องเลยค่ะดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะที่ว่ามีทั้ง อ่าทั้งทีมงาน สายบุญเนาะที่เขามาเป็นแรงเชียร์แรงใจแต่ก็ อ่าเริ่มต้นจากสายบุญเนาะที่เขามาหาแต่ก็ ต่อมาสองมาคือแม่นทั้งผู้ใหญ่ใจดีและก็สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยหลักๆก็คือเป็นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นทุกผู้ทุกคนเนาะที่ว่าเป็น อ่ากำลังเชียร์แรงใจผลักดันให้น้องเพิ่นมีถึงฮอดมื้อนี้เนาะจนได้เฮือนหลังใหม่หลังงามพี่น้องเนาะก็ให้อยู่ดีมีแฮงเพิ่นทุกผู้ทุกคนเด้ออ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮากันเนาะอ่าสาธุสาธุสาธุนำเพิ่นเนาะ อ๋อ ฮอดเลยบาดนี้ แต่คือแต่
วิโลอยู่ได้หนึ่งนะ
ฮะ
อัดวิโลอยู่ได้หนึ่งนะ
อาอยู่ว่างไหนก็ได้โอ้เนาะเปิดแพลตฟอร์มผู้เออเพิ่นเป็นห้อง
ของแท้
เออเนาะ
ไปเจ้าดอยที่ตอนนี้
อ่าตัวฮอด
อันจะย้องหนูไป
อาเทียบไป
คนมาหลายป่ะ
โดยก็หลายโยหลายเบ็ดจำเขาบอก
อืมในอยู่ในกินก็ถือว่าเพียงพอเนาะ
โดย
อ่าพอดีหนวดก็ซื้อมาซาวโลพุ่นนะ อ่าครับผมถ้าว่านั่นก็จะซื้อหลายคนนั่นแหละแต่ว่ามันก็ซื้อตามที่ เฮงเขามีเนาะแม่นว่าโตจะเพิ่งมีจากอ่าขี่กองจำสร้างคือเพิ่นว่ามันก็บ่ได้เนาะ
เดี๋ยวย้ายจอดเบียร์ย่อเอ้ยจอดดับย่อไป โดนงาน
โดย
จอดแบน
อ่า
แต่วันประได้เบะ
อ๋อ
ลุงมันมีเงินได้
ฮะ
ไม่มีเงินผูก
มีเงิน
โดย
ที่เชื่อว่า
โอ้ บ่มีก็บ่เป็นหยังเนาะผูกอยู่ดีมีแฮง
จะสร้างน้ำเพิ่น
โดย
อ่า
ขอบขอบคุณขอบคุณเพิ่น
มา โดย
เด้อขวัญเด้อลูกเอ้ยอยู่เรือนอีสานเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงไปทางใดขึ้นเหนือลงใต้ก็
อยู่ดีมีแหงเด้อลุงหนวดเด้อ
โดยโดย
ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อแต่นี้ต่อ
ตามสลายมันเยินมันเยิน
อ่า
ไปขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อเจ็บอย่าจน
ไปเบิ่งลูก เบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งน้องเบิ่งนุ่ง
สุขมันเด้อ
อ่า
แล้ว
จ้า
โดย
ขอให้เด้อเลยลง ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเด้อไปทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยไป
เออ
นั่นแหละ
อ่าสาธุ
ตรังติ เด้อ
เดี๋ยว
เพิ่นขอบบุญขอบคุณ
มามาโอเคลุงนวดก่อน
ที่
โดย
ลุงหนวด
คนหักเพลงกันเนี่ยนะ
ให้อยู่ดีมีแหงนะลูกเอ้ยความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อมันขวัญเงินเด้อพัฒนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น
บอกได้ใส่พังคนวะ
เอ้ยให้ร่ำร่ำรวยรวยเด้อเด้อ สาธุมันขวัญเงิน
เออ
เริ่ม หายคนนี้หายคนนี้หายคนนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาอยู่ดีไม่แห้งลุงนวดเด้อ ไปทางใต้ให้คนช่วยเหลือไปทางเหนือคนช่วยสร้างย่างทองบักตังมีแต่เงินมีแต่ทองเงินไหล นองทองไหลมาเด้ออยู่ดีแห่งสุขภาพแข็งแรงเจ้าก็ได้ ไปแต่ให้คนหักคนแพงเด้อในคนเอ้าอยู่ดีแห่งมันเงินมันเงิน
โดย อ่าอันนี้สาธุสาธุสาธุนำนะ
อ่ะ
เออเอา
อ่า
ในบ้านเพิ่นก็
อ่า
พร้อมเพรียงเฮียงนาเด้อพี่น้องเด้อเออคือว่าแล้ว
เนาะ
มาลังลังกว่าคนมา มาก่อน
เบิ่งนอก
มาลังลังกว่าคนมา
หายหายบริดีครับอ้าวมันเยอะก่อนนะอยู่
ผูกคอต่อแขนให้ลุงหนวดเพิ่น
หักแพงกันเด้อ
ไม่ให้ เจ็บจะได้ใครมี
โดย
คน
แต่ว่าต่อไป
กันเองเราหัน
อ่าราคาเฮือนใต้บอกเฮือนเขา
หักแพง ผู้อื่นหยอกบ่ได้หยอกลุงนวดหยอกได้ก็หยอกได้
บอกคำ อ่าทออย่าให้ล่ำความอย่าให้กรอบให้ร่ำรวยลำเนินทึกเลขหกตัวมืออื่น
โดย เออ
มันยืนมันยืนนะ
อ่าโดยสาธุสาธุอ่า
ในบ้านลูกบ้าน
อ่ามื้อนี้ครับ แล้วเรียบร้อยเนาะ
แม่
อ่ามี ตู้มีอย่างพ่อมันเลงเนาะ
เลง
เออ
พักได้เด้บัดนี้
ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวอันค่อยนั่นเดี๋ยวจะบอกดอกเนาะขันเวลาหน่อยนึง
ยังบ่ เคเคเค
อ่าเนาะก็คือฮู้กันนั่นแหละ
เออเข้าใจ
อ่า ฮะถ้าเนาะเพิ่นผูกกันเนาะลุงหนวดก็สิผูกให้เพิ่นคืนคือกันได้อบัดนี้เลยโอ้ อ่าลุงหนวดอยู่ใส่นอกบ้านนี่ มาผายมาลุงหนวดไง อ่าฮ้อนแฮงดีเนาะขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะเหือกะ
ลมบนได้มา
อืม เหือกะย่อยยด
เขามีไฟฟ้า
ไปผ้ากันเนี่ยเพิ่นยังดำเนินการอยู่เนาะ
งาน
หึงในบ้านเขาขอยผ้าเนาะ หึงเลย
ยังบ่มีคนดัง
เออช่วงช่วงมันยากไง
ยังบ่
บ่
เปลี่ยนอันนั้นเด้เปลี่ยนหัวหน้าไฟฟ้าใหม่
กงเตอร์มันไม่มีกงเตอร์นะยากนะกงเตอร์
โอ
เปลี่ยน้หัวหน้าไฟฟ้าใหม่แล้วก็เลย
อืมเปลี่ยนหัวหน้ามัน
โอ้ทั้งอันกรมไฟฟ้าอันบ่
แมนแมน
แม่
อ๋
มันยาก
มัน
อ
นะกงเตอร์
เก็บ เกินโพดหมอนั่นน่ะนี่ซะ
บ่
มันจดมันมันมัน เก็บก็เก็บแต่ทีนี้มันขี่รถอยู่ที่ทางมันเบิ่งตัวเลขเอ้ยมันบ่ได้เข้าไปเบิ่งใกล้หมอนั่นมัน
แม่นบ่เอ
อันนี้มันซะ
อ เออเนาะอ่านั่นแหละ
เป็นอะไรประชาชนนี่
บ่ทุจริตก็บ่ว่าบ่ได้เนาะของเฮาเฮ็ดหยังก็มีความสุจริตเด้
มันบ่ได้ว่า เก็บก็เก็บที่ไป ขี่รถก็
โอ้เหือ
นี่นี่
แน่มึงปะอันนั้นนี่ซื่อ
เห็นไหม
เออ เก็บก็เข้าเข้าไปเก็บอยู่ดีดีกว่าเขาเก็บไผ่กับเบิ่งตัวเลขมันขึ้นดีกว่าโอเคโอเค
ได้ได้นี่เลย
กินเท่านั้นละกินลายเขาตัว
นั่นนะ
สองทีมันกันได้เขาได้
โอ้ยบ่เท่าได้ เอาแค่นั้น
เออพอดีเท่านั้นกินได้กินได้ยินลาย อื่นบ่ได้กันนั่นละ
อืม
กินตลอด
เอามา
Kilang mata ketawa.
อืม
คือเมาเนี่ยปะเท้าเนี่ยจังไหนได้วะ
เฮ็ดเฮ็ดคือเมาติ
เอ้ยคือมา
เอ้วันนี้ซีดนาได้ได้บัน
อืม
บ้านนี้ซีดนาได้
เออ
เนาะ
ก็มีแต่ดอกแต่นงคำนึงแหล้วม่วนมาชื่นนำกัน
ตัดไม่ได้
มาวันนี้ผูกแขนให้น้องเพิ่นบัดนี้พี่น้องเนาะกับ
คนละสองแสน
แม่เพิ่น
เจ้าเอ้ยสามแสน
คนละสามแสน
ฮะเออเขาจัดเล่เล่เล่เรียบร้อยเลยผู้ละสามแสนแต่เช้านี้เห็น
เอา
ฮะบ้านนี้ผูกให้น้องเพิ่นคนงามก่อน <laughs> อ้ำสารภาพเพิ่นอ่าทางเพิ่นได้พี่น้องซีเพิ่นเนาะเนาะ อืมก็ว่าบ่เป็นได้เนาะไปแต่ให้คนนี้กันได้ด้วยกันได้เนาะ
เออ
หาไปแต่ให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเขาดีเขาคนเต้ามาคนเจ้ามาเต้าอยู่โฮมเด้อบัดเนี้ยฮะโอ้ยว่าล้วนเลย
ดีแห้งแล้วบัดนี้
มาอยู่เหือนอยู่ซ่าน
เจ็บ
เออ
ของไข่ใหญ่มี
โอ้ยเนาะอ่ะ
เออ
จังได๋
เออขึ้นเฮือนใหม่
ยังเว้ายังดวนเนาะ
แต่ว่ามันใส่มาเต็มเลยใส่เอาไป
เป็นเรือนใหม่แต่เรือนงามให้อยู่ดีมีแห้งและชุ่มเย็น
อ่ะอยู่มีแฮงเด้
เออ
อเนาะมาอยู่เฮือนอยู่ชาติน้ำพ่อน้ำแม่เด้อบัดนี้เด้อ
เออโลซิ่งเต็ม
ฮะให้เบิ่งแยงเบิ่ง
พกเฮือนใหม่เลยใส่โลซิ่งเต็ม
พ่อเบิ่งแม่ได้อบาดเนาะก็ ให้เป็นที่หม่อง
ให้อยู่ดีไม่แห้งไป
เพิ่นเพิ่งผ้าใส่ได้เด้เนาะอ่าเมื่อที่ว่ามีงานมีบุญปีนลงตารางเสาเฮือนไปเลยบ่ได้เด้ เออ
โอ้ไปก็ให้มีขาเปล่า
เนาะเอออ่ะ
มาให้มีคุณ
อ่ะ
ไปแล้วไปลำเลยอะไรเลย
ให้กดนี้ให้กดนี้ให้กดนี้ดีกว่าเก่าเด้อดี
ไปให้มีข้าวอ่ะ
เออไปนี่ค่าสามสิบล้าน
อ่า
เออมาให้มีคุณ
เออมา
ดี
แปด
มีคน
มีแห้งเด้อได้เฮือนใหม่หลังงามเลยเด้อ
สิบล้านเลย
นั่นยังเราเป็นลอย
เนาะ นอนรับไปได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนได้บาทนี้ได้อ่า
แต่ติดเล็กหกโตเด้
มีแนวบุดีค่ะพัดกวดออกไปเลยเนาะมีเอาในดีนะดีๆนะครับว่าคือดังใหม่ดังงามบาทนี้
ยังได้ ขาดในนึงนี่นะลุงนวด
อืม เด้อ
ขาดในนึง
ขาดยัง
บ่มีครู
เออเอากะต้นกะ
ก่อนก่อนใจเย็นคู่เพียงเพียงน้ำค่อยๆ
เออต้นกะ
บ่มีครู
ก็ได้ ได้เฮือนได้
ได้เฮือนล้าง
เนาะให้กด
ซ่าน
บ่มีครูนอน
นี้ให้กดนี้ให้กด
งามก่อน
มีมูลครูไว้
ว่าได้ขึ้น
นี้ดีกดเก่า
ได้ไหมเนี่ย
ขึ้นเลยเพิ่นก็ยังบ่สำเร็จเทื่อ
เด้อแม่เด้อเนาะ กะ ให้แม่อยู่ดีมีแห้งเนาะให้เฮือนใหม่ดังงามในบาทนี้เนาะอ่าเฮือนหลังน้อยก็
ให้เบิ่งลูกเบิ่งเต้าแหล้วเป็น
เก็บรักษาไว้ คือเก่าเด้อ
ไม้ให้ลูกให้หลาน
เฮ็ดไว้ขึ้นของขึ้นครัวก็ยังก็ว่าไปได้เบิ่นว่าสิป้าเพิ่นห้างเพิ่นแขวนได้เนาะ
อะไรไป อะไรไปเอาหน่อยกวน
แล้วมีให้ดีมีแห้งคน จะเจ็บจะได้จะจนเออแต่เขาร่ำรวยร่ำรวยเนาะ
คือมันก็ปั๊บ
เอาเรียนรองไปลุงไป
สาธุสาธุรับเนาะ
มาบ่
อ่า
มาลุงไปเนี่ย
อืม
ตารางใจ
อัน จะคิดว่ากับบันฮ้อนบัดนี้
เจ้าเชื่อหรือ
กินน้ำน้ำนี่กินได้บ่นี่
เจาะเยอะ
อย่าเยอะแพ้ใจ
เออ
ฮะ
ห่วง
นะเดาเลยเดา
เดาได้เดาได้
ว่ากินได้บ่น้ำนี่
กินได้
ได้ได้ได้
กินได้
อ่าหิวน้ำ
อะไรก็แตะก็โอเค
เออเออมามามา
ไม่ได้ จ้า
โอ้
อืม
นี่
จากเลยเต้นหน่อย
จองอะไรนะ
เออ หิวน้ำแห้งขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
จองไหม
สามคนเลยเที่ยงนึงนี่
แต่จองใหม่หรือว่าจองใหม่ตา
ไปที่เอาตัวเอา
เอาละได้ได้ได้
ละอันตึง เนาะ
เอาตัวนี้ก่อน
คนกันเองเหรอ
ฮัลโหล
พอแล้ว
อันนั้น
มามันเอ้าพี่น้องเลย
เออตอนดอกตกเรียน
เอ้ามันห่อนนี่เนาะ
น้ำหันมาลุงฮ
เฮ้ยแกะ
ฮะ
อน
เอ๊ะนั่นกันจองแล้วนะโจเอ็ม
อ่าอ่า
ว่าจะพาเขาเนี่ย
เอาโต๊ะเพิ่นเป็นยังมีเปื้อนแท้นี่
โอ้ยเปื่อนแท้เนาะพอหมดเข็บจ้ะเนาะเทกระดาเอ้ย
อื
ก็มุกว่าแต่มันว่า
ม
วันไกลก้นมาต้นมูดได้
บริษัทขาเลย
เนี่ย
นะครับ
น่าเลยครับ
มาบ่ทันช่วง
โอ้เห็นเลย
พามเพิ่นอยู่เนาะ
เลย
อ่า
ดีเจียงดีเจียงเนาะกาชาวที่ไหน
เดี๋ยวให้เราเอาน้องเอาลูกเจ้าแป๊บหนึงเด้อ
เออคำ แม่แม่
แน่แน่เนาะลิง
ประไปแชมประ
จ้า
เออ
อันนี้แชมไปประ
แล้วเอาแล้วให้แม่เจ้าเข้ามานี่คือเก่าเนี่ย
นี่เดินเดินงานดีกว่านั้น
กระเป๋านะนะมันปอดกระเป๋า
เดี๋ยวจมจะได้ จมเยอะนะดู โอ้ ดูแล้วมันจะพลิก
เมาตัวนี้ก็เมาเนี่ย
อืม
เออมันผสมตัวนี้
น้ำส้มน้ำแดงพี่น้องเลย
ว่าคือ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 ข้าวหมู
ถือว่าลองพ่อเนาะ
อื
เครื่องเมา
ให้อาจารย์
ม
ยังเมาเหล้าเนี่ยเลยคือคือข้าว
เด้ อวยพร
โอ้
ยัง
ขึ้นเรือนใหม่ได้งาม้
มีอะไรกับเราโอ
เออ
ถูก
ได้เฮือนงาม
นี่
อืม
ก็ดีอกดีใจน้ำน้องน้ำนุ่งเพิ่น
เป็นอะไรเป็นเยอะนะ
แม่เลย
ก่อน
เป็นเหมือนนั้น
ได้สำนีก็ดีแล้ว
เอาไปมันจะว่าแหววว่ะ
ทางพ่อแม่
อืม
ถึงแล้ว
กันในบัตร
ว่ายานก็จะ
หมอนคอเด้อ
ไป
เออ
ไป
อันเจ้าใส่บ่ได้เด้อเสือเนาะ
คอยบ่ยาน
เสือกับฉินบ่ได้เนาะ
ก็บ่มีกติหยังคอยบ่ได้คือ
เอออยากกินเข่าวเด้อจากสามสี่มื้อ
ว่าย่านกันหลายเลย
เนาะ
เราไปนั่นเลยก็โลกคนไม่ได้นอน
เห็นบ่คือใส่งามเฉยเพิ่น
ว่าในนั้นโลดว่าบ่ได้เนาะทั้งเขาเห็นเนาะ
ใส่บ่นั่น
แต่เช้า
บ่บ่ได้
เก้าโมงชั่วโมงแล้วไป
อืม
คือเลยเรา
เนาะ
บ่ได้มีอะไร
เนาะกะ
กินก็กินลง
คือจังซี่เด้อบัดเด้อลุงหนวดที่อธิบายฟังเด้อ เงินผูกคอต่อแขนนี่กะบ่แม่นเงินลุงหนวดเด้อ
เด้อ
เคยเมาเมาเหล้า
เด้อ
หาไม่กินในมือเจ้ากันเรา
กะบ่เป็นเงินลุงหนวดดอกเป็นเงินทาง
ตายเลยตอนคอย
พ่อฮักของลุงหนวด เนาะเพิ่นก็เป็นคนไทย
เมาเลย
แล้วเพิ่นก็ได้สดได้ซอยเพื่อนเจ้านี่ก็หลายสิ่งหลายอย่างเนาะจนฮอดมื้อสุดท้ายเนาะ
นอน
ปิดนาก็ใส่
เออ
เห็นตายเลย
เนาะกะมันก็ซอยตั้งแต่อาหารการกินนี่ยังมาจน
บ้าเด้อว่า
อ่าจนวินาทีสุดท้ายเนาะทางพ่อเพิ่นก็ได้พี่น้อง
แล้วมันก็
แบบว่าทุกอย่างเลย
นอนอยู่ไม่เท่าไป
ตั้งแต่พาหนะขึ้นไปเนาะ รถขี่รถล่างมันอย่างกับแม่นเบ้อหลายอย่างอยู่ไฟฟงไฟฟ้าอ่า ได้เครื่อง เพื่อนเครื่องซ่านกับพ่อเพิ่นก็ หลายอยู่เนาะก็ถือว่างบทั้งพ่อเพิ่นกับบ่น้อยคือกัน ก็ถือว่าแพะแสนพุ่นแหละพี่น้องเลยทั้งรวมทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ได้เนาะหากแต่บ่ได้รวมเพื่อนหลังนี่ได้พี่น้องบ่ได้รวมเฉพาะแต่ว่าเพื่อนเฉพาะแค่ว่าเป็น อ่าทางผู้ใหญ่ของลุงหนวดที่ว่าทั้งพอหักของลุงหนวดเนาะจำนวนเงินที่ว่าเพิ่นได้อ่าระบุมาเนาะ
ไป
ก็
เปิดเรา
แต่ว่าถามว่ารายท่านนะยังรวบรวมกันคือสุกะลายอยู่ส่วนน่ะเนาะก็ถือว่า แต่ว่านี่คือลุงหนวดผู้แต่เฉพาะที่ว่างบอยู่ในลุงหนวดเนาะตามพ่อเพิ่นเล่าให้ฟังพี่น้องเลยเนาะหากับพี่แต่ให้เจ้าเด้อขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อเพิ่นเด้อ อ่าเพิ่นก็
จะไปห้องนี้ร้อยแล้ว
บอกขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ฝั่งไทยนะลูก
โดยพ่อหักลุงหนวดเด้อ
เด้อ ขอให้ทางพ่อจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นที่สมความมุ่งมั่นทั้งปรารถนา ขึ้นเนื้อลง
เออไม่ก็
เด้อ
หมดละ
บอกดังดีกว่า
ขึ้นเนื้อลงไตขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อพร้อมคอพร้อมครัวขอให้พอนอนหลับได้เงินหมื่นตื่นมาได้เงินแสนแม่นว่ามือให้ได้แก้วมีสุขโทษอย่ามาผ่านมารอย่ามาเบียดเด้อแต่นี้ต่อไปขอให้ขึ้นยงๆบ่ให้ลงจากเถื่อสาธุ
อะไรเมียงามๆตื่ม เมียนอนมาเอา
มีแล้วแหละเมือง
ไทย
น้อยพันเหรอ มีน้อยร้อยไม่น้อยพันเหรอ
ใดของใครให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ที่สำคัญก็ให้อายุกันวันยืนเด้อขอให้ร่ำรวยๆเด้อ
สาธุ
ขึ้นเหนือลงใต้ให้ตลอดปลอดภัย
อืม
โดย
ผู้ดักแล่นมาให้ผู้ใดแล่นมาปั้น
ให้วันคนยืนเด้อ
หาท่านเป็นแล่นมาช่วย
ใครให้มี พัฒนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเด้อให้วันคนยืนลำลำรวยรวยรวยสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ทิชชู่บ่ได้มาเนาะลุงหนวด
โดย
ทิชชู่อ่ะ
อ๋อบ่มี
เห็นเหือลุง ย่อย บ่ได้ยอมเหรอ
เออ เพียกหมดเลย อ่ะกะ ถือว่า
ของของไก่
แล้วเนาะโรบุรีและพี่น้องนะ เนี่ยอยู่แนวกินเนี่ยนะถือว่าสำเร็จไปด้วยดีเรือเรือแต่ อ่าขาดเรืออย่างเนาะ เสียอย่างสาดน้ำมันเนี่ยปูในห้องยังหมดพอป่ะ
โดยหมดทะเล
โดย
ยินให้ลุง
อ๋อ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 บัตรนี่ป่ะ
โดย
อ๋อจังม่วน
หมดเดียว
ม่วนเดียว
โด
ลองกินก่อนเด้อ กินน้ำแดงได้เหมือนกันเลย กวนใจหน่อยนึง คำบางคำรีบแล้ววันนี้
ผู้ฮักเพิ่นกินได้หนึ่งเพิ่นว่ะ
เอาหักไฮไลท์
อืมใครใครยุบเป็นนั่นเป็นน้ำแดงเนาะถ้าเป็นยกโป้นี่ป้า
บอสงูกินว่าอะไรกับกินให้
โด ยโดยโดยขอบมุกกับใจเลยเด้อเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
หยอกได้อะนะเอาหักแพงได้ลุงหนวด
หางไฮแดงลุงหนวดเอ้ยหางไฮแดง
อยู่ในทีม อยู่ในทีมงานลุงหนวดนั่นแหละ
ขาว อันนี้เพิ่น
พอได้หยอกได้พูดก็หยอกได้อยู่บ่วะได้อยู่ก็บ่สำลุงหนวด
คือเป็นแพงกันเพิ่นให้สีขาวนี่ยาก
เอา เนี่ย
เป็นแพงเป็นหักอยู่เนี่ยฮะเป็นไฮแดง แพงเป็นไฮขาว
อ่ะเนาะครับ
งานก็มีแต่เพิ่นนั่นแหละหยอกได้เนี่ย
โดย
ว่า แต่ใดนึงเพิ่นกับบ่เครียดบ่คมก็หักแพงคือเก่าหั่นแหละไปพูดกินปลามาพี่กินข้าวคือเก่า
ไปพุ่นจุดเหล้าพี่เผาเพื่อนบ่
บ่ได้ได้บ่ได้ได้บ่ได้เว้าได้บ่ได้
เนาะ อิ่มน้ำสำราญจะบ่กินข้าว
อิ่มครับฟันยัง
เออ เพิ่งเติมได้บาทนี่สิได้กินน้ำข่อยบาทเพื่อข่อย
สิไปไสอีกบัดนี้
กินตลอดไปแล้วลุงหนวดได้กินตลอดได้บ่ได้ได้
เพราะว่า
สมมุติ
เพื่อนกันแล้วเจ้ากับบ่ได้มาข่อยกะบางเทื่อกะ
สมมุติ
อาจสินานที่มาเทื่อนึง
สมมุติเห็นรถ หัวทางได้เห็นอะไรบ่เนี่ยจบขี่รถใหญ่อะนะสมมุติว่านะเห็นคอยนี่นะ
อ๋อสมมุติว่า
เออสมมุติว่าใกล้เลยบ่เห็นเลย
สิไปจอดเอาบ่
เอ้าเทื่อข่อยเห็นว่าข่อยยังหลังข่อยบ่ฮู้ว่าเป็นไผเด้อจ้ะ
เจ้าจื้อนะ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 บ่เจ้าจื้อนะจื้อนะจื้อนะ
อ่าเนาะเขาเฮาก็เห็นอยู่เห็นอยู่ไสกะทักทายกันคือเก่าเนาะอยู่บ้านอื่นเมืองไกลกะ คืออยู่ไสกะให้ทักทายกันเนาะ
ดีดีดีคิด
เป็นที่ว่า อยู่นี่เดี๋ยวว่ากันออกจากนี่ไปแล้ว ย่างตำกันก็บ่ฮู้จักกันก็บ่เอาเด้อเฮ้ย
บ่เอาได้บัดนั้น
เนาะ
ให้หักแพงกัน
หักกันไว้ หักกันไว้คือปั้นข้าวเหนียวแน่นๆอย่าให้คือดังข้าวเหนียวถึงน้ำ
ถึงขนาดมันนะ
มันจาน
โอ้ เป็นนั่นบ่
แม่เอากระถึกกระเนียถึงน้ำจะลองแม่แบบจะปั่นได้
เออ บ้าเขาเจ้าเบิ่งกว่า
เขายังมันกันเลยแล้วถึงน้ำ เอออ่ะเนาะโอเคโอเคอ่าแต่ยังว่ากันเนาะทางนั้นตลุ่มตารางก็อยากเปิดเพลงเลยพี่น้องเลยขันเวลาเพิ่นอยู่
เออลุงน้อย เออ แม่เพิ่นยังม่วนแล้วเฒ่าโพเพิ่นใด
อ่า เอาเนาะกะ มีแต่ลุงหนวดกะขอขอบคุณขอบคุณเด้อทางพ่อเพิ่นเนาะที่ ไว้วางใจให้กับทางลุงหนวดมาเป็นสะพานบุญให้ทางครอบครัวน้องเพิ่นอ่า เป็นสะพานบุญตั้งหน้าเนาะพี่น้องเนาะให้ทั้ง ตั้งแต่ซื้ออาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างเนาะกะเงินจำนวนนี้กะเป็นเงินทางพ่อเพิ่นเนาะ
ให้ผู้เฒ่าเลย
เออเป็นยังบ่กิน
อ่าให้ลุงหนวดผูกแขนให้น้องเพิ่นกับแม่เพิ่นคนละห้าร้อยบาทพี่น้อง
อ๋อเราบ่กินนะ เรากินเหล้าเรากินเหล้าเรากินเหล้าแล้วฮะ
กะตกอยู่ประมาณ สามแสนกีบบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะกะลุงหนวดก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อพอได้ขอให้พ่ออยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายร่ำร่ำรวยเฮงปังที่ขึ้นเหนือล่องใต้ ให้ตลอดปลอดภัยเด้อพ่อเด้อเนาะเป็นผมโพผมใช้น้ำลูกน้ำหลานโดนนานๆนะสาธุสาธุสาธุน้ำเนาะ ฮะบาทนี้แล้วเลยเด้อ
โดย
อ่าก็มีแต่ เฮ็ดจังได๋เฮือนชาติเจ้ามีสิสะอาดสะอ้านเด้อบาทนี้ อ่า แม่นว่าเฮือนเฮือนหลังใหญ่แหละบ่สะอาด ครับบ่งามเด้บ่คักเฮือนย่างไปใส่ก็โอ้ยแยะตีนเด้ว่าขออภัยนำเนาะบ่ตัวนี้กับพี่น้องเอ้ย
บ่อยากเอาได้ปะนั่น
เออเนาะก็บ่จะคักเลย มองเดียวเบิ่งไปเจนี่ก็
มีแต่พลาย
โอ้ ยเอาย่อหันเอาย่อนี่อ่า
โอ้ ขมังหังมีแล้ววันนี้
เนาะ อ่ากะบางเทื่อแขกไปไทยมาบ้านอื่นเมืองไกลขึ้นมาเพิ่นแวะขึ้นมาลิ้นมาหยังกะส่องมาเถียเบิ่งเห็นโอ้สะอาดสะอ้านอ่าเพิ่นก็ชมเชย เนาะ บางเทื่อเดียวเข้ามาตารางเฮือนก็โอ้โหยว่ะจักขี้เหงื่อจักขี้โยะว่ะการนั้นน่ะก็เพิ่นก็ เพิ่นก็บ่อยากชมเชยเด้เป็นลุงหนวดลุงหนวดก็ท่วงคือกันอ่า นะ
เป็นช้างเลยจ้ะ
อ่ะนี่ ฮะ
ช้างแห่งทวง
ท่วงเออ เออเนาะอ่าเนาะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้
ช้าง เฮ็ดแบบงามๆเว้ยขี้ลาย
ลุงหนวดกับ น้องพรลาพรกับแม่เพิ่นเนาะก็สิได้ลุงหนวดก็ขอจบคลิปปิดคลิปเพียงคลิปคำนี้ก็เด้อพี่น้องเนาะอ่าสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยก็คือขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมให้กำลังใจกับทางหนวดมาโลยตลอดนะเบิ่งโดยบ่ข้ามโฆษณาก็ให้อยู่ดีมีแรงร่ำรวยเฮงปังเบิร์ดสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้ สามคนสี่คนลำลาเลยเด้อสบายดี
สบายดี
อ่า เออ พอ